สวัสดีพี่น้องยามแลงครับ บรรยากาศช่วงแลงครับ สิพาเข้าไปเบิ่งครับ คอกงัวบ่าวตึ๋งครับ ว่าช่วงแลงเป็นจั่งใดครับ นี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ คอกงัวกับบ้านอยู่คนละหม่องครับ คอกงัวอยู่กลางบ้านนะครับ เพราะว่าที่นี่มีแต่โดนแล้วครับ ก็เลยได้เฮ็ดคอกงัวอยู่กลางบ้านครับ เดี๋ยวพามาชมครับด้านในครับ ยามมื้อแลงก็อูดยุงให้งัวจักหน่อยครับ อูดคราวเดียวก็พอครับ เดี๋ยวก็มอดแล้วครับ เดี๋ยวสิไปรบกวนเพื่อนบ้านครับ ควันครับ แต่ก็เป็นควันหญ้า ควันเฟืองก็บ่ขิวคือควันยางรถ หรือว่าถุงพลาสติกดอกครับ อันนั้นสิขิวครับ อันนี้เฮาเผาเฟืองอูดธรรมดาครับ เดี๋ยวก็สิดับแล้วครับ ไล่ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์บ่าวตึ๋งครับ เป็นพ่อพันธุ์บ่าวตึ๋งครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ชื่อว่าบัก 5G ครับ บัก 5G สมได้ โอ้ย ประมาณ 400 500 แล้วบ่ครับ อยู่นำโดนครับ 3-4 ปีแล้วครับ ตัวนี้ครับ สมเก่งครับ สมเก่ง ตัวนี้บ่ได้เปิดราคาเด้อพี่น้อง นี่บ่ได้เปิดราคาครับ พ่อพันธุ์ประจำคอกบ่าวตึ๋งครับ บัก 5G ครับ เขาบ่มีครับ เขาตุ่ๆ นี่ เขาตุ่ๆ ซื้อมาแต่สมัยงัวแพงครับ ก็ถือว่าแพงเติบอยู่ครับ ซื้อมาครับ แต่ตอนเพิ่นกำลังหัดสมใหม่ นี่ครับ บัก 5G ครับ นิสัยเชื่องครับ จับได้ครับ เวลาขึ้นทับตัวแม่นี่บ่ต้องแล่นหนีครับ จับใส่เลยครับ ครับ บรรยากาศ ไฟเป็นไฟโซลาร์เซลล์ครับ เปิดเองปิดเองครับ คันสิว่าไล่ยุงก็จักสิแม่นบ่แม่นครับ เพราะว่ายุงก็มีคือเก่าหั่นล่ะครับ เอิ้นว่าไฟไล่ยุงซื่อๆครับ ช่วงกลางจะเป็นหม่องเก็บเฟืองครับ จุได้ประมาณ 300 ก้อนครับ ช่วงกลางครับ นี่ครับ คอกก็สิเป็นทรงนี้ครับ ทรงนี้ อันนี้ถือว่าคอกงัวครับ บ่แม่นฟาร์มเนาะครับ เอิ้นคอกงัวซะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นงัวอีกล็อกหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นงัวแม่ลูกครับ แม่ลูกสีมุมบักตาลยังๆอยู่เด้อ ราคา 16,000 ครับ แม่ลูก ลูกได้ 21 มื้อแล้ว เป็นลูกฮุตตันครับ เพศเมียครับ นี่ แม่สูง 130 ครับ โคมนี่น่าเลี้ยงแฮงครับ แนะนำเด้อ คุณพ่อคุณแม่อยากได้งัวฮู้ๆเชื่องๆแนวนี้ หนังหนาๆ หนังหนาอยู่เด้อครับ นี่ ยังบ่ทันฉีดยาให้ครับ ค่าพยาธิบำรุงบ่ทันฉีดครับ ถ้าพี่น้องเอาหรือจั่งใดกะ เดี๋ยวฉีดให้ก็ได้ครับ อยากได้ครับ นี่ ตอนนี้บ่ทันฉีดครับ สูง 130 พุ้นนะครับ สูง 130 ราคา 16,000 ครับ แม่ลูกโคมนี่ 16,000 ครับ นี่ครับ ลูกฮุตตันครับ ได้ 21 มื้อย่นแล้วครับ หนังเริ่มย่น สีก็สิเริ่มเปลี่ยนเป็นคือแม่แล้ว นี่ 16,000 เท่านั้น พี่น้องสนใจโทรมาเลยโคมนี่ หลายคนหลายท่านอาจสิเห็นหลายคลิปแล้วล่ะ เป็นตาเลี้ยงแฮงครับตัวนี้ แนะนำเลยครับ โคมนี่น่าเลี้ยง มาฟังทางนี้ครับ บัดนี้ครับ มาฟังทางนี้สิเป็นลูกออฟฟอร์ดครับ ลูกออฟฟอร์ดติดส่งมื้ออื่นนะครับ วันที่ 26 ทรงน่าจะรวยครับ นี่มีเจ้าของแล้วตัวนี้ครับ น่าจะรวยครับ ทรงน่าจะรวยตัวนี้ครับ มื้ออื่นเดินทางช่วงเช้าครับ ลูกออฟฟอร์ดครับ มื้อนี้บ่ได้ไปตัดหญ้าครับ ไปสมงัวเพิ่งมาครับ ก็เลยกินเฟืองไปก่อนครับ กินเฟืองไปก่อนครับ มื้อนี้บ่าวตึงหาหญ้าบ่ทัน คาไปออกผสมงัวให้เกษตรกรครับ ตัวนี้ครับ นี่คันเอาไปนำกัน 6,000 ครับ ถ้าเอาไปนำกันครับ นี่ 6,000 ครับ ตัวนี้เป็นราคาหน้าคอกครับ สาวน้อย 6,000 นี่ แดงดีขนาดนี้ 6,000 เด้อ 6,000 ถ้าซื้อใส่กันไปกับตัวใดก็ได้ครับ เอาตัวนี้ไปนำ 6,000 ครับ ถ้าไปแต่มันเดียวๆ นี่ 9,000 ครับ ตัวนี้ครับ 9,000 นี่ ถ้าไปนำกันนี่ 6,000 เอาไปเลยครับ 6,000 นี่ 6,000 ออฟฟอร์ด มีเจ้าของแล้วครับ พี่น้องครับ ขอบคุณ FC ที่โทรมาถามครับ ลูกออฟฟอร์ดครับ นี่อยู่เสนางกะโทรครับ ตัวนี้ครับ อยู่เสนางกะโทร ศรีสะเกษกะโทร แต่ว่าพี่ทางน่าจะรวยเอาไปแล้วครับ นี่ เอาไปแล้ว ราคา 15,000 ครับ ตัวนี้ 15,000 ลูกออฟฟอร์ด กินเฟืองดีแฮงครับ กินเฟืองดีแฮง หนาดีครับ เฮ็ดเขาแฮงสิสวยครับ ถ้าเฮ็ดเขาครับ เฮ็ดเขาแฮงสิสวย อายุประมาณ 10 เดือน หรืออาจบ่ถึง ลำยาวดี เอ็ดเลียดเลย นี่บรรยากาศช่วงแลง 6 โมงกว่านะครับ 6 โมงกว่า 6 โมงกว่าเด้อ บรรยากาศรอบๆ พาชมคอกงัวบ่าวตึงครับ พี่น้องครับ โอ้ น่าเลี้ยงแฮงครับ เอาแน่พี่น้องนี่ 16,000 เท่านั้น โอ้ น่าเลี้ยงนี่ สีมุมบักตาลนี่ 16,000 ตามหาเจ้าของ มื้อนี้บ่ได้กันครับ เพิ่นขอนแก่นโทรมาอยู่ ไกลเกิน แต่ว่าเพิ่นบ่กล้าสู้ราคา เดี๋ยวนอนคิดจักคืนอาจสิเปลี่ยนใจก็ได้ครับ เพราะว่างัวเป็นตาเลี้ยงครับ เป็นตาเลี้ยงนี่ แนะนำเลยครับนี่ งัวแนวนี้เลี้ยงง่ายพี่น้อง เลี้ยงง่าย น่าเลี้ยงสุดๆ นี่ ฮู้ก็ฮู้ กินหญ้าก็ดี กินเฟืองก็เก่ง เอ้า เดี๋ยวมาเบิ่งคอกต่อไป <laughs> คอกตัวนี้เป็นงัวท้องครับ ท้อง 4 เดือนยังๆ อยู่เด้อ สีจำปา ท้อง 4 เดือน สูง 138 40 นี่ฮู้ครับ ตัวนี้ฮู้คือกัน ท้องครับ งัวท้อง 17,000 ครับ งัวท้อง สูง 138 ลูกสองลูกสามคาท้องโดยประมาณ มีใบมีหลอดนะครับ ตัวนี้สมหลอดมาอยู่ครับ เพิ่นสมหลอดมาอยู่ นี่ครับ บรรยากาศครับรอบๆ อันนี้คอกเหล็กอะสั่งมาแต่สุรินทร์ครับ นี่ สั่งมาแต่สุรินทร์พุ้นเด้นี่ บ่าวตึงเห็นในเพจคือกัน สั่งมาคือกัน นี่สั่งมาคือกันครับ เอามาติดตั้งเองครับ วัดขนาดไปให้เพิ่นครับ วัดขนาดไปให้เพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดมากอะมาติดตั้ง 10,000 พอดีครับ ซื้อมา 10,000 ได้หกแผงครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้หกแผง หกแผง 10,000 ครับ 4 เมตรประมาณ 2,800 ครับ ความยาว 4 เมตร ราคา 2,800 เพิ่นว่าครับ นี่ราคา 2,800 ได้ 4 เมตรเด้อ 4 เมตร สิได้อยู่จักซ่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิได้ประมาณอยู่ห้าหกซ่องแล้วครับ 4 เมตรครับ สั่งมาแต่สุรินทร์ครับ เพิ่นมาส่งเลยครับ เหล็กใหญ่ดีครับ เหล็กใหญ่ดี 4 เมตร 2,800 นอกนั้นแล้วแต่ขนาดครับ ขนาดความยาว เฮาวัดไปให้เพิ่นแล้วก็สั่งได้ สั่งบ่โดนครับ คราวเดียวก็ได้ เพราะว่าทีมงานช่างเพิ่นมืออาชีพ ออกเชื่อมง่าย รวดเร็ว ตัวนี้ 2 เมตร ตัวนี้ 2 เมตรครับ บ่าวตึงสั่งมา ตัวนี้ 2 เมตร ปองน้อย เอาเชือกมัดเอาครับ ตัวนี้ครับ มัดใส่ไม้ก็ได้ครับ เฮาสามารถเอาเชือกมัดใส่ไม้ก็ได้ เพราะว่ามันบ่มีโครงเหล็กนะครับ ตัวนี้ เอาเชือกมัดเอา เอาตึงเชือกมัดเอาครับ ตัวนี้ รีวิวคอกให้เบิ่งนำครับ เพื่อพี่น้องคิดบ่ออก คิดบ่ออกอยากเฮ็ดเลียนแบบบ่าวตึงก็ได้ครับ เบิ่งวิธีเฮ็ดแต่ละคอกบ่คือกันครับ วิธีการเฮ็ดฮางใส่ให้หญ้าให้งัว หม่องกินน้ำ หม่องกินน้ำก็แนวนี้ครับ อ่างปูน อ่างปูน บางคนก็อ่างพลาสติก แล้วแต่ครับ ยางรถยนต์แหน่จั่งซี้นะครับ เขาเจ้าว่าเห็นคลิปหนึ่งว่าอันอ่างน้ำนี่ เอาไปวางไว้ อย่าวางไว้ใกล้ฮางงัวครับ เวลาเฮาให้อาหารงัว เพิ่นกินอาหาร มันก็สิมาจุ่มจั่งซี้นะครับ ก็สิมาจุ่ม สิมาจุ่ม สิมาจุ่มเฮ็ดให้อ่างเสียไวครับ โอ้ สายเข้ามาพอดีครับ อันนี้เป็นหม่อง <laughs> เก็บอุปกรณ์อาหารงัวนำครับ ถ้ามี ตอนนี้ก็บ่มี นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ คอกงัวบ่าวตึงนี่ครับ บรรยากาศช่วงแลง อูดยุงให้งัว นี่คือคอกพ่อพันธุ์ครับ คอกพ่อพันธุ์ได้ตัดออกป่องหนึ่งครับ นี่ตัดออกฝ่ายหนึ่งครับ อย่างละฝ่ายครับ เพราะว่านี่ฝ่ายหนึ่งมันสิมาอยู่นี่ นี่ มันบ่หลมคองัวเถิกครับ บ่หลมคอพ่อพันธุ์ บ่าวตึ๋งเลยตัดออกฝ่ายหนึ่ง นี่ ล็อกละฝ่าย ล็อกละฝ่าย ก็สิป่องใหญ่มา หลมงัวพ่อพันธุ์ครับ ถ้างัวแม่พันธุ์ก็ได้อยู่ครับ งัวน้อย งัวแม่พันธุ์ได้อยู่ เอา สำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าพี่น้องสนใจครับ โคมนี่ครับ 16,000 แม่ท้อง 4 เดือน 17,000 เอา แล้วก็งัวน้อยตัวนี้ ถ้าซื้อไปนำกันนี่เอานำ 6,000 ถ้าให้ไปส่ง 9,000 ครับ ตัวนี้ครับ ลูกออกฟอร์ดนี่จัดส่งมื้ออื่นครับ น่าจะรวยจังหวัดอุบล สำหรับคลิปนี้ครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว คาดว่าฝนก็สิมา หรือสิบ่มากะเบิ่งสถานการณ์อยู่ครับ รอบแลงครับ มื้อนี้วันที่ 25 ครับ มิถุนายน 68 บ่าวตึ๋งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม